คนเรานะเวลา รู้สึกเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นเพราะ โรคภัยไข้เจ็บ หรือ เพราะผลข้างเคียงจากการรักษาเนี่ย ส่วนใหญ่มักคิดว่ามันเป็นเรื่องของ กายล้วนๆที่จริงความเจ็บปวดแม้จะ เกิดขึ้นกับกายเนี่ย แต่ความรู้สึกเนี่ย รู้สึกเจ็บปวดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของใจด้วยนะ อันนี้คนมักจะ มองไม่เห็น นะไปคิดว่า เป็นเรื่องของกายล้วนๆ คนเราเวลาเจ็บปวดนะ เราก็ย่อมคาดหวัง ยา และเชื่อมั่นว่ายาเนี่ยมันจะช่วย บรรเทาปวดได้ โดยเฉพาะถ้าปวดหนักๆเนี่ยนะก็ อยากได้ยาแรงๆนะเช่นมอร์ฟีนเนี่ย อีกคนนึงเนี่ย เป็นมะเร็งนะแล้วก็ปวดมากนะหมอก็ให้มอร์ฟีนนะ แต่ว่าให้ได้เนี่ยแค่ ทุกสามชั่วโมงเพราะว่าถ้าให้มากกว่านั้นมันจะไปกดการหายใจ แต่ว่า พอให้ยาไปแค่ชั่วโมงกว่าๆชายคนนี้ก็บ่นว่าปวดมากปวดเหลือเกินอยากได้ยา ตอนนั้นหมอก็ไม่อยู่ แล้วก็พยาบาลทุกคนก็รู้ว่า จะให้มอร์ฟีนเนี่ย ตอนนั้นไม่ได้นะมันต้องรอให้ครบสามชั่วโมงก่อน แต่ผู้ชายคนนั้นก็ร้องปวดด้วยความทุกข์ทรมานมาก พยาบาลคนหนึ่งทนไม่ไหวนะ ก็เลยไปให้ยา พอให้ปุ๊บนี่ชายคนนั้นก็รู้สึกสบายขึ้นมาเลย ไม่ร้องครวญครางต่อไป แล้วก็หลับได้อย่างสบาย เพื่อนพยาบาลก็ไปต่อว่าพยาบาลคนนี้นะว่า ไปให้มอร์ฟีนได้ยังไงนะหมอสั่งนะ มันต้องให้ทุกสามชั่วโมง พยาบาลนั้นก็บอกว่าเปล่าไม่ได้ให้มอร์ฟีน นะ ให้ยาบำรุงหัวใจ ให้ยาบำรุงหัวใจนะไม่ใช่มอร์ฟีนนะแต่คนเข้าใจแต่คนไข้เข้าใจว่า ได้รับมอร์ฟีน ก็เลยรู้สึกสบายใจ หายปวดเลย หายปวดได้ยังไงนะทั้งๆที่ไม่ได้มอร์ฟีน หายปวดเพราะใจเนี่ยมันคิดว่า ได้รับแล้ว มีความเชื่อมั่นในมอร์ฟีน ว่าจะช่วยบรรเทาปวดได้พอคิดว่าพยาบาลให้มอร์ฟีน ก็เลยสบายใจพอสบายใจก็เลยหายปวด และสิ่งที่มันน่าสนใจคือ คนไข้หลายคนนะ แม้จะปวดมากๆเนี่ย แล้วหมอให้มอร์ฟีนนะ แต่หมอไม่ได้บอกนะว่าที่ให้เนี่ยเป็นมอร์ฟีนหรือยาระงับปวด ปรากฏว่า ความเจ็บปวดทุเลาลงเนี่ยช้ามากนะ ผลนี่มันจะจะไม่ดี ถ้าหากว่าบอกถ้าหากว่าคนไข้ไม่รู้ว่า ไอ้ยาที่ได้รับนี่คือมอร์ฟีน แต่ถ้าบอกคนไข้นะว่าเนี่ยกำลังให้มอร์ฟีนนะ คนไข้ก็จะรู้สึกดีขึ้นอย่างรวดเร็ว นะอันนี้ก็แสดงว่า ให้ยาอย่างเดียวนี่มันไม่พอนะ คนไข้ต้องรู้ด้วย หรือคนไข้ต้องเชื่อว่าที่ให้เนี่ยเป็นของดี ให้ยาระงับปวดแต่ไม่บอกคนไข้ว่าเนี่ยกำลังให้มอร์ฟีนเนี่ย ฤทธิ์ยามันก็จะ ให้ผลช้า ให้ผลไม่ดี เท่ากับ การที่คนไข้รู้ว่าเนี่ย ได้รับมอร์ฟีนหรือเข้าใจว่าได้รับมอร์ฟีน งั้นความคาดหวังหรือความรับรู้ของคนไข้เนี่ย ก็สำคัญนะพอรับรู้แล้วใจก็สบายพอใจสบาย มันก็ทำให้ความเจ็บปวดทุเลาลง อย่าไปคิดว่า ไอ้ความเจ็บปวดทุเลาลงนี่เป็นเพราะฤทธิ์ยาอย่างเดียว นะแต่เป็นเพราะ ความเชื่อ ความคิดของคนเราด้วยก็คือเรื่องของจิตใจนั่นแหละ มีเขาเคยมีการการทดลองนะ เวลาถอนฟันคุดเนี่ย ฟันคุดเนี่ยมันฟันกรามนะแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ ถอนฟันคุดเนี่ยคนไข้จะปวดมาก แล้วก็มีวิธีบรรเทาปวดนะ โดยการใช้เครื่องอุลตราซาวด์เนี่ยคอยไปนวดแถวกราม บริเวณที่ใกล้ๆกับที่ถอนฟันคุด คนไข้จะรู้สึกดีขึ้นเลย ดีขึ้นมาก แต่ตอนหลังเนี่ย เวลาถอนแล้วเนี่ยเขา เอาเครื่องอุลตราซาวด์มานวด ก็จริงนะ แต่ไม่ได้เปิดเครื่อง ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะแต่มันก็ คนไข้ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันดีขึ้น แปลว่าอะไรแปลว่า ไอ้ความรู้สึกว่า ดีขึ้นหรือบรรเทาความปวดลดลงเนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องอุลตราซาวด์อย่างเดียวนะมันอยู่ที่ จิตใจของคนไข้ด้วย เวลาให้ยาก็เหมือนกันนะก็พบว่า ยาเนี่ย ไม่ใช่ยาระงับปวดอย่างเดียวนะยา ที่เกี่ยวกับการรักษาโรคเนี่ย ถ้าว่าให้ยาที่มีสีนะ แล้วก็มีเหลี่ยม จะให้ผลดีกว่ายาที่เป็นเม็ดขาวๆนะ แล้วก็ไม่มีเหลี่ยม แล้วก็เพราะว่าเนี่ยยาที่เป็นเม็ดสีแดงๆนะ จะให้ผลเร็วกว่า ยาเม็ดขาวๆ นั่นทำไม สีของยานี่มันสำคัญนะ เพราะคนไข้เนี่ยเขารู้สึกว่าเนี่ย ไอ้ยา สีแดงๆเนี่ยมันจะดีกว่ายาเม็ดขาวๆ แต่ถ้าให้ยาแพงๆนะบอกคนไข้นี่นี่ยาราคา เป็นร้อยนะ มันจะให้ผลได้ดีได้เร็วกว่ายาที่หมอบอกว่า มันราคาไม่กี่บาท เพราะคนธรรมดาเข้าใจว่าเนี่ยยาแพงๆเนี่ยมันจะก็ต้องดีกว่า ให้ผลดีกว่ายาถูกๆ เราเคยมีการทดลองนะ หมอเนี่ยให้ยาจะให้ยาคนไข้แต่บอกว่าไอ้ยาเนี่ยมันมันแรงมาก จับด้วยมือเปล่าไม่ได้ต้องใช้คีมคีบนะ ต้องใช้คีมคีบยา ก่อนที่จะให้คนไข้ โดยบอกว่าเนี่ยยามันแรง จับมือเปล่าไม่ได้ ต้องใช้คีมคีบนะ บอกว่าคนไข้พอได้กินยาแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้มันดีขึ้นเลย ทั้งทั้งที่เราถ้าเราใช้สามัญสำนึกเราก็รู้ว่าหมอนี่เขาหลอก ยาที่ไหนนะมันจะแรงจนกระทั่งจับด้วยมือเปล่าไม่ได้ แต่คนไข้เนี่ยเขามีความเชื่อว่าโอ้ยาแบบนี้มันแรง นะ ต้องใช้ครีมคีบเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะให้ผลเร็ว พอคิดว่ามันให้ผลเร็วนะ มันก็ให้ผลเร็วจริงๆนะ ให้ผลเร็วมากกว่ายาที่ ให้กับคนไข้ด้วยมือเปล่า ทั้งที่เป็นยาตัวเดียวกัน แต่ให้ด้วยมือเปล่ากับให้ด้วยการจับครีมคีบนี่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ชี้เลยนะว่าเป็นเรื่องของ ความรู้สึกมากนะ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีการรักษาชนิดหนึ่งนะ ที่เป็นที่นิยมมากในช่วงระยะหลังคือการรักษาโรค ข้อเข่า โรคข้อเข่าเสื่อมอันนี้เป็นกันมากนะคนแก่ และวิธีการที่เขา ที่เริ่มมานิยมกันก็คือการ ผ่าตัดด้วยการส่องกล้องนะ แล้วคนไข้ก็รู้สึกดีขึ้นเลยนะจำนวนมาก อันนี้หมอเขาลองอยากจะทดลองนะว่า ไอ้การผ่าตัดด้วยการส่องกล้องนี่มันได้ผลดีจริงหรือเปล่า ก็เลยมีการทดลองกับคนไข้กลุ่มหนึ่งนะ มีการผ่านะ ผ่าเป็น เป็น ผ่าเล็กๆแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนปกติ เว้นแต่ว่าไม่ได้ส่องกล้อง ไม่ได้ส่องกล้อง เสร็จแล้วก็เย็บ แล้วก็ติดตามอาการ ปรากฏว่า ให้ผลดี ไม่ต่างจาก คนไข้ ที่ มีการส่องกล้อง หรือผู้อย่างนึงก็ว่าก็คือว่าคนไข้ที่ได้รับการผ่า ด้วยการส่องกล้องเนี่ย จำนวนที่หรือสัดส่วนที่มีความรู้สึกว่าดี มันหายปวดไปเยอะเลย นะเข่าก็ดีขึ้น ตัวเลขไม่ได้มากไปกว่าคนไข้ที่ ผ่าก็จริงแต่ไม่ได้ส่องกล้อง มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คนไข้รู้สึกดีขึ้นเนี่ย เป็นเพราะการรักษาด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค หรือว่าเป็นเพราะ จิตใจของคนไข้ที่รู้สึกว่า ได้รับการรักษาด้วยวิธีการที่ มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าการรักษามันดีจริงทำไมคนไข้ที่เขา ไม่ได้รับการส่องกล้องเนี่ย แต่เข้าใจว่ากำลังได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้จึงรู้สึกดีขึ้น แสดงว่าเป็นเรื่องของใจล้วนๆ หรือเรื่องของใจมากทีเดียว ความคิดความเข้าใจความคาดหวังนี่มันก็มีผลต่อ ความรู้สึกทางกายของคนเรา เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเนี่ย ไอ้ความเจ็บปวดเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกายล้วนๆนะเป็นเรื่องของใจด้วย ถ้าใจดีใจสบาย มีความเชื่อมั่นในการรักษา มีความเข้าใจว่าได้รับการรักษาแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าใจไม่ดีใจไม่สบาย เพราะรู้สึกว่ายังไม่ได้รับการรักษา หรืออาจจะมีโรคอาจจะมีปัญหาอื่นเข้ามาเช่นมีความโกรธความเกลียดมีความวิตกกังวล พวกนี้จะทำให้ความเจ็บปวดรุนแรงมากขึ้น อย่างที่โบราณเขาว่าเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนี่มันสำคัญนะ จิตเป็นนายจริงๆนะ ถ้าจิตรู้สึกว่าสบาย ได้รับการรักษากายมันก็ คล้อยตามไปด้วย เอาเราก็เตรียมรับพร จิตตังปฏิตังตุมหังขอให้ถ้าผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปูเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ โดยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด